สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็จะเริ่มจากภาคที่อาจารย์สมเกียรติได้แจ้งไปนะคะว่าเริ่มจากภาคที่สกปรกที่สุดก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วก็ เราก็จะมาทำยังไงให้มันสะอาดขึ้นนะคะสำหรับในหัวข้อปฏิรูปไฟฟ้าพาไทยให้อยู่รอดนะคะสิ่งที่เวทีนี้ต้องการนำเสนอก็คือว่าเราต้องเร่งปฏิรูประบบไฟฟ้าโดยจะมีการนำเสนอข้อเสนอแนะนโยบายนะคะว่าแล้วเราจะปฏิรูปมันอย่างไรเพื่อประโยชน์ของสังคมไทยโดยรวมนะคะ ก่อนอื่นค่ะขอเริ่มจากภาพรวมการใช้พลังงานของประเทศไทยค่ะ จากกราฟทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะจะเห็นถึงสัดส่วนการใช้ไฟฟ้าต่อ GDP จะเห็นว่าการใช้ไฟฟ้าต่อ GDP ของประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของการใช้ไฟฟ้าค่ะสูงกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ แต่อย่างไรก็ตามนะคะความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะก็ได้ส่งผลให้ภาคการผลิตไฟฟ้ามีการปล่อย emission ในปริมาณที่ค่อนข้างสูง ภาคการผลิตไฟฟ้าค่ะถือว่าเป็นภาคเศรษฐกิจนะคะที่มีการปล่อย emission มากที่สุดถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลงในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากพลังงานสะอาดเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะ ซึ่งภาครัฐเองค่ะก็ได้ตระหนักถึงปัญหานี้นะคะปัญหาการปล่อย emission ในปริมาณที่สูงนี้จึงได้มีการประกาศว่าประเทศไทยเราต้องลดการปล่อย emission เพิ่มพลังงานสะอาดและบรรลุ carbon neutrality ภายในปี 2050 แต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับภาคการผลิตขององค์กรเอกชนชั้นนำนะคะมีการตั้งเป้าหมายที่เร็วกว่านั้น เช่นกลุ่มบริษัทในกลุ่ม RE 100นะคะมีการตั้งเป้าหมายว่าจะใช้พลังงานสะอาด1 ถึง 100% และบรรลุ carbon neutrality ก่อนปี 2050 ตัวอย่างบริษัทเหล่านี้นะคะเช่น Seagate Western Digital และ Delta Thailand ดังนั้นนะคะถ้าภาคไฟฟ้าค่ะซึ่งถือว่าเป็นฟันเฟืองหลักของการดำเนินกิจกรรมการผลิตของบริษัทเหล่านี้นั้นไม่สามารถลดการปล่อย emission ได้ก็จะส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตและเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งดังนั้นแล้วค่ะภาคไฟฟ้านะคะจึงควรปฏิรูประบบไฟฟ้าให้ไฟฟ้ามีความสะอาดมากขึ้นนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนภาคเศรษฐกิจของประเทศค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับนักวางแผนนโยบายพลังงานนะคะเราไม่สามารถให้ความสำคัญเฉพาะในด้านไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้เพียงด้านเดียวค่ะ เราต้องให้ความสำคัญในเรื่องความสมดุลพลังงานทั้ง3ด้าน ความมั่นคงความมั่งคั่งและความยั่งยืน ความมั่นคงยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเมื่อเรากลับถึงบ้านเราเปิดสวิตช์ไฟฟ้าไฟต้องติดถ้าหลอดไฟเราไม่เสียแล้วเราจ่ายไฟครบนะคะ ความมั่งคั่งค่ะก็คือราคาค่าไฟต้องไม่แพง ความยั่งยืนคือไฟฟ้าที่ประชาชนใช้ต้องสะอาดนะคะ จากรายงานคะแนนความสมดุลพลังงานของประเทศไทยค่ะจากสำนักนโยบายและแผนพลังงานนะคะแสดงเห็นว่าคะแนนความสมดุลของพลังงานของประเทศไทยนะคะลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2020 สาเหตุหลักค่ะมาจากราคาค่าไฟที่ค่อนข้างสูง และสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดค่อนข้างต่ำนะคะ และเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะนั่นก็คืออินโดนีเซียและเวียดนาม ผลที่ได้ออกมาค่อนข้างสอดคล้องกันค่ะว่าสิ่งที่ประเทศไทยต้องปรับปรุงนั่นก็คือในเรื่องของราคาค่าไฟ ส่วนในเรื่องสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดถึงแม้ว่าคะแนนจะไม่ได้ต่ำมากนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านของเราแต่เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยที่ภาครัฐของเราเองค่ะก็ได้ตระหนักถึงสิ่งที่ต้องปรับปรุงและพัฒนานี้นะคะ จึงมีการประกาศว่าประเทศไทยจะบรรลุ carbon neutrality ภายในปี 2050 และมีการสนับสนุนให้ภาคไฟฟ้าค่ะเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาด โดยมีเป้าหมายที่ว่าราคาค่าไฟต้องถูกและเป็นธรรมนะคะ สำหรับภาคไฟฟ้าเองก็ถือว่ามีความท้าทายเป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากว่าจะต้องเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดค่อนข้างมากนะคะจากที่ทุกท่านเห็นในกราฟค่ะจาก 18% เมื่อปีที่ผ่านมาถึง 74% ภายในปี 2050 เพื่อที่จะบรรลุ carbon neutrality ได้นะคะ โดยที่ภาครัฐเองก็ได้มีการออกนโยบายเพื่อให้การสนับสนุนเป้าหมายที่ตั้งไว้ เช่นมีการสนับสนุนโครงการโซล่าภาคประชาชน มีแผนที่จะลดและเลิกการใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้า มีการกำหนดว่าโรงไฟฟ้าใหม่นะคะกำลังการผลิตต้องมาจากพลังงานสะอาดไม่ต่ำกว่า50%นอกจากนั้นค่ะมีการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานการเก็บคาร์บอนนะคะและ ศึกษาหาแนวทางที่จะนำไฮโดรเจนสีเขียว Green Hydrogen ค่ะเข้ามาร่วมใช้กับแก๊สในการผลิตไฟฟ้า สำหรับเรื่องค่าไฟค่ะมีการตั้งเพดานราคาค่าไฟไว้ตลอดแผนนะคะไม่เกิน5บาทต่อหน่วย นอกจากนั้นค่ะหน่วยงานภาครัฐนะคะก็ได้มีโครงการที่จะสนับสนุนภาคไฟฟ้าให้มีความทันสมัยมากขึ้นนั่นก็คือโครงการ ERC Sandbox นะคะซึ่งควรจะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ นโยบายทั้งหมดนี้ก็ยังคงไม่เพียงพอค่ะที่จะทำให้ภาคไฟฟ้าสามารถเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้ถึง 74% ด้วยเป้าหมายไฟฟ้าราคาถูกและเป็นธรรม สิ่งที่จะทำให้เป้าหมายนี้เป็นจริงนะคะเราต้องเร่งปฏิรูประบบไฟฟ้าให้เป็นเสรี ซึ่งความสำคัญของระบบตลาดไฟฟ้าแบบเสรีนั้นได้มีการพูดถึงกันทั้งในระดับองค์กรเอกชนทั้งในระดับภาครัฐมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแต่ยังไม่มีการกำหนดเป็นเป้าหมายเป็นแบบแผนที่ชัดเจนค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าทุกท่านจะเห็นว่าภาครัฐมีความพยายามที่จะออกนโยบายเพื่อเป็นการสนับสนุนการเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยเป้าหมายราคาค่าไฟถูกและเป็นธรรมนะคะแต่ก็มีอีกหลายนโยบายเหมือนกันค่ะที่ถือว่าสวนทางกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ถึงแม้ว่าอาจจะมีความจำเป็นในสถานการณ์นั้นๆหรือในช่วงเวลานั้นๆนะคะ ขอแบ่งกลุ่มนโยบายเหล่านั้นตาม supply chain ของภาคไฟฟ้านะคะตั้งแต่การผลิตการจัดส่งและการจำหน่าย สำหรับภาคการผลิตค่ะนโยบายภาครัฐที่ถือว่าไม่สนับสนุนเป้าหมายไฟฟ้าพลังงานสะอาดนั่นก็คือการที่ภาครัฐ ยังมีการอนุมัติให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าก๊าซเพิ่มเติม มีการอนุมัตินะคะ มีการปรับราคารับซื้อไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะคะทำให้บริษัทพลังงานไทยหันไปเพิ่มพลังงานสะอาดให้ประเทศเพื่อนบ้านของเราแทน และยังทำให้ประเทศไทยนะคะลดความสามารถในการดึงดูดนักธุรกิจที่ต้องการลงทุนในประเทศไทยของเรา และมีการพับแผน Net Metering ในช่วงท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จากการอ้างถึงระบบการจัดเก็บภาษีอากรที่ไม่เอื้ออำนวย ส่งผลให้ลดแรงจูงใจของประชาชนในการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อป ทางด้านภาคการจัดส่งค่ะ นโยบายภาครัฐที่ถือว่าไม่สนับสนุนการเปิดตลาดไฟฟ้าแบบเสรีนั่นก็คือการที่ภาครัฐยังไม่เปิดสิทธิ์ให้เอกชนเชื่อมต่อระบบสายส่งไฟฟ้า ทางด้านการจำหน่ายนะคะ นโยบายภาครัฐที่ถือว่ายังไม่สนับสนุนเป้าหมายไฟฟ้าราคาถูกและเป็นธรรม นั่นก็คือการที่ภาครัฐยังมีการกำหนดราคาค่าไฟจากการวางโครงสร้างค่าไฟที่ไม่เป็นธรรม ขออธิบายเพิ่มเติมในแต่ละนโยบายนะคะ โดยเริ่มจากภาคการผลิตค่ะ นโยบายแรกที่ถือว่าสวนทางกับเป้าหมายการเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะคะ นั่นก็คือการที่ภาครัฐยังมีการอนุมัติให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าก๊าซเพิ่มเติม ซึ่งโรงไฟฟ้าก๊าซค่ะ อายุเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ 20-25 ปี ดังนั้นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าประเทศไทยเรายังคงต้องพึ่งก๊าซเป็นเชื้อเพลิงหลักอยู่อย่างต่ำอีก 20 ปีนะคะ ซึ่งนอกจากจะทำให้การเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดนั้นไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้ว ยังอาจจะส่งผลกระทบให้เกิดความเสี่ยงต่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้าด้วย เนื่องจากเราต้องพึ่งพาก๊าซนำเข้าในปริมาณที่ค่อนข้างสูง จากกราฟค่ะทุกท่านจะเห็นว่าในปี 2017 เราพึ่งก๊าซนำเข้านะคะที่ 18% เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงทั้งหมดในการผลิตไฟฟ้า และสูงถึง 20% ในปีที่ผ่านมา ดังนั้นค่ะในกรณีนี้อาจจะส่งผลกระทบให้เกิดความเสี่ยงต่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ถ้าเราไม่สามารถนำเข้าแก๊สได้ นอกจากนั้นค่ะการที่ในอนาคตเราจำเป็นต้องมีการเพิ่มโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดเพิ่มเติม ก็จะเกิดความเสี่ยงในการบริหารจัดการโรงไฟฟ้าก๊าซนะคะที่ถือว่าเป็น stranded asset ค่ะ ถัดมานะคะ นั่นก็คือการที่ประเทศไทยเสียโอกาสในการเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยศักยภาพและทรัพยากรของเรา จากการที่ภาครัฐปรับลดราคารับซื้อไฟฟ้าพลังงานสะอาดต่ำกว่าราคาเหมาะสมเร็วเกินไปทำให้ในมุมมองของบริษัทเอกชนค่ะ ผลตอบแทนอาจจะไม่คุ้มค่านักนะคะ จึงได้หันไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านของเราแทน ซึ่งในขณะนั้นคือเวียดนามนะคะ ที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงกว่ามากค่ะ ในปี 2020 นะคะ 12% ของพลังงานสะอาดที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าของเวียดนามมาจากการลงทุนของบริษัทไทยนะคะ ซึ่งนโยบายนี้นอกจากจะทำให้บริษัทไทยไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ก็ยังทำให้ลดความสามารถของประเทศไทยในการดึงดูดนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในธุรกิจพลังงานสะอาดของเราด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ นั่นก็คือการที่ภาครัฐพับแผน Net Metering ทำให้ลดแรงจูงใจของประชาชนในการติดตั้ง solar rooftop จากส่วนลดค่าไฟที่หายไป ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าส่วนลดค่าไฟที่หายไปคืออะไรนะคะ โดยเริ่มจากระบบปัจจุบันของเรานั่นก็คือระบบ Net Billing ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ ในระบบ Net Billing ค่ะ ครัวเรือนที่ติดตั้ง Solar Rooftop จะสามารถขายไฟฟ้าที่ครัวเรือนผลิตได้นะคะ คืนให้กับการไฟฟ้า และการไฟฟ้าจะรับซื้อในราคาต่อหน่วยนะคะ ต่ำกว่าราคาที่ครัวเรือนนี้ ซื้อไฟคืนจากการไฟฟ้าในเวลาที่ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เอง หรือผลิตได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ ในขณะที่ระบบ Net Metering นะคะ ครัวเรือนที่ติดตั้ง Solar Rooftop จะสามารถขายไฟฟ้าที่ครัวเรือนผลิตได้ให้กับการไฟฟ้า และการไฟฟ้าจะรับซื้อในราคาต่อหน่วย เท่ากับราคาที่ครัวเรือนนี้ ซื้อไฟคืนจากการไฟฟ้าในขณะที่ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เอง หรือผลิตได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการทำให้รายจ่ายค่าไฟสุทธินะคะในระบบ Net Metering นั้นถูกกว่าระบบ Net Billing และเมื่อเปรียบเทียบกับการที่ไม่มีการติดตั้ง Solar Rooftop และจะจูงใจให้ประชาชนติดตั้ง Solar Rooftop นั้น ส่วนลดค่าไฟที่จะได้นะคะจากระบบ Net Metering ก็จะสูงกว่าระบบ Net Billing และนี่คือส่วนลดค่าไฟที่หายไปจากการที่ภาครัฐพักแผน Net Metering ค่ะ ถัดมาเป็นในเรื่องของภาคการจัดส่งแล้วนะคะ นโยบายภาครัฐที่ถือว่าไม่สนับสนุนเป้าหมายการเปิดตลาดไฟฟ้าแบบเสรีนั่นก็คือการที่ยังไม่เปิดสิทธิ์ให้เอกชนเชื่อมต่อระบบสายส่งไฟฟ้า ถึงแม้ว่าคณะกรรมการกิจการพลังงานนะคะจะได้มีการร่างหลักเกณฑ์การให้สิทธิเอกชนเชื่อมต่อระบบสายส่งนะคะที่เราเรียกว่า Third Party Access โดยมีการคิดค่าบริการหรือ Wheeling Charge ตั้งแต่ต้นปี 2022 แต่มาจนถึงวันนี้ก็เกือบ 2 ปีแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีการออกมาเป็นนโยบายเป็นหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนโทษทีค่ะ ซึ่งการเปิดสิทธิ์ให้เอกชนเชื่อมต่อระบบสายส่งนะคะ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเปิดตลาดไฟฟ้าแบบเสรี ซึ่งก็คือการที่เราเปิดให้มีผู้ผลิตไฟฟ้า สามารถแข่งกันผลิตไฟฟ้า แข่งกันจัดส่งไฟฟ้า และแข่งกันขายไฟฟ้าให้กับผู้ซื้อไฟฟ้าได้อย่างเสรีค่ะ สุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของการภาคการจำหน่ายนะคะ นโยบายภาครัฐที่ถือว่าไม่สนับสนุนเป้าหมายไฟฟ้าราคาถูกและเป็นธรรม นั่นก็คือการที่ภาครัฐค่ะยังมีการกำหนดราคาค่าไฟจากการวางโครงสร้างค่าไฟที่ไม่เป็นธรรม ส่งผลให้ค่าไฟแพง ซึ่งสาเหตุของค่าไฟแพงที่ผ่านมานะคะ เกิดจาก 2 สาเหตุหลักๆ สาเหตุแรกค่ะคือการที่ภาครัฐมีการคาดการณ์ปริมาณความต้องการไฟฟ้าที่สูงเกินจริงทำให้มีการอนุมัติให้เอกชนสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะ และในเมื่อสถานการณ์จริงแล้วความต้องการใช้ไฟฟ้าไม่ได้สูงตามที่คาดการไว้ ก็เลยส่งผลให้มีโรงไฟฟ้าเอกชนหลายโรงเลยค่ะ ไม่ได้เดินเครื่องผลิตไฟฟ้า ส่งผลให้ปริมาณไฟฟ้าสำรองอยู่สูงเกินเกณฑ์ค่อนข้างมาก หลายท่านค่ะคงจะเคยได้ยินคำว่าปริมาณไฟฟ้าสำรองสูงส่งผลให้ค่าไฟแพงแต่อาจจะไม่เข้าใจอย่างชัดเจนนะคะว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไร แท้ที่จริงแล้วค่ะเกิดจากการที่ภาครัฐค่ะไปทำสัญญาไว้กับโรงไฟฟ้าเอกชนโดยการให้สิทธิ์ค่าความพร้อมจ่ายถึงแม้ว่าจะไม่มีการเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าเลยก็ตาม ค่าความพร้อมจ่ายหรือค่า availability payment เองค่ะสะท้อนอยู่ในค่า FT ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของค่าไฟนะคะ สาเหตุที่2ค่ะคือการที่ภาครัฐมีการคิดต้นทุนราคาก๊าซที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าอย่างไม่เป็นธรรม ก๊าซที่เรานำมาใช้ผลิตไฟฟ้านะคะมาจาก3แหล่งหลักๆนั่นก็คือก๊าซจากอ่าวไทยซึ่งถือว่าเป็นก๊าซราคาถูกคุณภาพดีนะคะก๊าซนำเข้า LNG และก๊าซนำเข้าจากเมียนมา ก๊าซจากอ่าวไทยซึ่งเป็นก๊าซราคาถูกคุณภาพดีแต่ปริมาณการผลิตน้อยลงเรื่อยๆในแต่ละปีนะคะก่อนที่จะนำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้านั้นส่วนหนึ่งจะถูกจัดสรรไปให้กับโรงงานปิโตรเคมี ทำให้มีส่วนของแก๊สราคาถูกนำมาผลิตไฟฟ้าน้อยลงและจะถูกทดแทนด้วยแก๊สนำเข้าราคาแพง แต่อย่างไรก็ตามค่ะตามหลักการแล้วการที่เราจัดสรรแก๊สจากอ่าวไทยไปให้กับโรงงานปิโตรเคมีนั้นถือว่าเป็นหลักการที่ถูกต้องนะคะเนื่องจากว่าคุณภาพของแก๊สอ่าวไทยเหมาะสมกับการใช้ในโรงงานปิโตรเคมีค่ะ นะคะแล้วก็จะทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจสูงขึ้น แต่สำหรับประชาชนนั้นอาจจะเกิดความไม่เป็นธรรมเนื่องจากว่าส่วนของแก๊สอ่าวไทยส่วนนี้ไม่ได้ถูกนำมาถัวเฉลี่ยในการคิดต้นทุน ในการกำหนดราคาแก๊สสำหรับการผลิตไฟฟ้าซึ่งอาจจะเกิดจากโครงสร้างในกิจการผูกขาดของภาคพลังงานมาสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ มาถึงช่วงนี้ค่ะทุกท่านคงจะสังเกตเห็นแล้วว่าถึงแม้ว่าภาครัฐนะคะจะมีการออกนโยบายอยู่หลายนโยบายเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนเป้าหมายไฟฟ้าพลังงาน สะอาดนะคะด้วยราคาค่าไฟที่ถูกและเป็นธรรม แต่ก็มีหลายนโยบายค่ะที่ถือว่าสวนทางกับเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะด้วยแรงกดดันจากทั้งภายในค่ะเช่นจากองค์กรเอกชนชั้นนำนะคะและแรงกดดันจากที่ภาครัฐเราเองค่ะไปทำพันธสัญญาไว้กับประชาคมโลกว่าเราจะลดการปล่อย emission เพิ่มพลังงานสะอาดและบรรลุ carbon neutrality ภายในปี 2050 ดังนั้นค่ะภาครัฐไม่มีเวลาที่จะขับรถสวนทางอีกต่อไปนะคะเราต้องเร่งปฏิรูประบบไฟฟ้าให้เป็นแบบเสรีเพื่อให้สัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่ 74% ด้วยเป้าหมายไฟฟ้าราคาถูกและเป็นธรรมนั้นเป็นไปได้จริงนะคะ ระบบไฟฟ้าแบบเสรีค่ะต่างจากระบบปัจจุบันของเรานะคะระบบปัจจุบันของเราเราเรียกว่าระบบ Enhanced Single Buyer ผู้ผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองนะคะหรือว่าโรงไฟฟ้าเอกชนหรือการซื้อไฟตรงจากต่างประเทศค่ะ โรงไฟฟ้าเหล่านั้นจะทำการผลิตไฟฟ้าและขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกฟผ.นะคะ หลังจากนั้นค่ะกฟผ.ก็จะทำการจัดส่งไฟฟ้านะคะไปให้กับการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อทำการจำหน่ายไฟให้กับประชาชนในแต่ละพื้นที่ที่รับผิดชอบต่อไป ในขณะที่ระบบตลาดไฟฟ้าแบบเสรีนั้นคำว่าเสรีคือการที่เราเปิดสิทธิ์ให้มีผู้เล่นมากรายในตลาด โรงไฟฟ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นจากกฟผ.จากเอกชนหรือซื้อไฟตรงจากต่างประเทศนะคะ หลังจากผลิตไฟฟ้าก็จะขายไฟฟ้าในตลาดไฟฟ้าขายส่ง ในตลาดไฟฟ้าขายส่งค่ะผู้ผลิตไฟฟ้าจะทำการแข่งกันขายไฟฟ้าให้กับผู้ค้าปลีก ผู้ค้าปลีกในกรณีนี้รวมไปถึงการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้ค้าปลีกเอกชนรายอื่นๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วผู้ค้าปลีกค่ะก็จะทำการแข่งกันขายไฟฟ้าให้กับผู้ซื้อไฟฟ้าในตลาดค้าปลีก ซึ่งรูปแบบการซื้อขายไฟฟ้าในตลาดค้าปลีกค่ะมีอยู่2รูปแบบหลักๆนะคะนั่นก็คือการผ่าน Trading Platform และไม่ได้ผ่าน Trading Platform ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ซื้อไฟฟ้าที่ผ่าน Trading Platform ค่ะจะเป็นผู้ซื้อไฟฟ้ารายใหญ่นะคะเช่นโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากนั้นแล้วค่ะในระบบตลาดไฟฟ้าเสรียังมีรูปแบบการซื้อขายไฟฟ้าอีกแบบหนึ่งขึ้นมานะคะนั่นก็คือการซื้อขายไฟฟ้าโดยตรงระหว่างครัวเรือนที่เรียกว่า peer to peer นะคะ มาถึงช่วงนี้หลายท่านคงจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วระบบตลาดไฟฟ้าเสรีมันจะช่วยทำให้ภาคไฟฟ้าสามารถเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยเป้าหมายไฟฟ้าราคาถูกและเป็นธรรมได้อย่างไร นั่นคือที่มาของข้อเสนอแนะนโยบายในวันนี้ที่ทาง TDRI อยากจะนำเสนอนะคะ โดยขอแบ่งกลุ่มข้อเสนอแนะนโยบายเป็น3กลุ่มตาม supply chain ภาคไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะตั้งแต่การผลิตการจัดส่งและการจำหน่าย หัวใจหลักของข้อเสนอแนะนโยบายของเรานะคะนั่นก็คือเปิดแข่งขันการผลิต เปิดให้ผู้ผลิตทุกรายเข้าสู่สายส่งและขายไฟให้ประชาชนด้วยราคาที่เป็นธรรม ขอเริ่มจากข้อเสนอแนะนโยบายแรกนะคะในด้านของการเปิดแข่งขันการผลิต นั่นคือภาครัฐนะคะควรพิจารณาให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดเพิ่มเติมและลดบทบาทของโรงไฟฟ้าพลังงานฟอสซิล ถึงแม้ว่าภาครัฐค่ะจะมีนโยบายที่จะลดและเลิกการใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าแต่ยังคงไม่เพียงพอค่ะที่จะทำให้ภาคการผลิตไฟฟ้าเนี่ยสามารถเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้ถึง 74% ภายในปี 2050 ได้ค่ะเนื่องจากก๊าซยังคงเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้านะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ภาครัฐควรพิจารณาค่ะนั่นก็คือกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนในการที่เราจะต้องลดการใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้าซึ่งอาจจะไม่ง่ายนะคะต้องมีการพูดคุยหาแนวทางร่วมกับโรงไฟฟ้าเอกชนในการกำหนดลดอายุของโรงไฟฟ้าและปรับลดสัญญาค่าความพร้อมจ่าย ซึ่งถ้าไม่มีการปรับลดสัญญาค่าความพร้อมจ่ายนะคะถ้าเราใช้ก๊าซน้อยลงในการผลิตไฟฟ้าก็จะส่งผลให้ค่าไฟแพงเหมือนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ เราไม่สามารถที่จะยกเลิกโรงไฟฟ้าก๊าซได้ทั้งหมดในระยะสั้นเนื่องจากโรงไฟฟ้าก๊าซเหล่านี้ยังทำหน้าที่หลักในการสนับสนุนเสถียรภาพความมั่นคงของระบบไฟฟ้า นะคะเพียงแต่ว่าต้องมีการปรับรูปแบบการดำเนินงานค่ะให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นก็คือสามารถเดินเครื่องและหยุดเครื่องได้ไวกว่าเดิมรวมไปถึงสามารถผลิตไฟฟ้าด้วยกำลังการผลิตที่ต่ำกว่าเดิมนะคะเนื่องจากว่าเราต้องการไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าก๊าซเหล่านี้ในเวลาที่ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการ โดยที่เราคาดหวังค่ะว่าในระยะยาวแล้วบทบาทของโรงไฟฟ้าก๊าซนี้จะลดลงเรื่อยๆนะคะ ถ้าต้นทุนของเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานรวมกับต้นทุนของพลังงานสะอาดในการผลิตไฟฟ้านั้นถูกกว่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานฟอสซิลค่ะ ถัดมานะคะนั่นก็คือภาครัฐควรเร่งอนุมัติระบบ Net Metering ในปี 2020 ค่ะกำลังการผลิตไฟฟ้าจาก Solar Rooftop ค่ะอยู่ที่ 350 เมกะวัตต์ แต่จากแผน PDP 2018 Revision 1 นะคะซึ่งถือว่าเป็นแผนที่เป็นทางการล่าสุดนั้นมีการกำหนดว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าจาก Solar Rooftop จะสูงถึง 3,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2025 ซึ่งภาครัฐเองค่ะก็ได้มีการออกนโยบายเพื่อเป็นการสนับสนุนเป้าหมายนี้นะคะเช่นมีการเปิดรับซื้อไฟฟ้าจาก Solar Rooftop รวมไปถึงมีรูปแบบธุรกิจต่างๆนะคะที่ช่วยให้ครัวเรือนที่ไม่สามารถลงทุนในการติดตั้ง Solar Rooftop ได้นั้นสามารถติดตั้งได้นั่นก็คือ ระบบ Solar PPA Solar Leasing หรือสินเชื่อ Solar แต่อย่างไรก็ตามค่ะนโยบายเหล่านี้ก็ไม่จูงใจประชาชนเพียงพอในการติดตั้ง Solar Rooftop สิ่งที่จะช่วยให้ประชาชนนะคะติดตั้ง Solar Rooftop ได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน นั่นก็คือการที่ต้องให้ประชาชนเห็นถึงส่วนลดค่าไฟที่จะได้จากการติดตั้ง นั่นก็คือส่วนลดค่าไฟที่จะได้จากระบบ Net Metering ค่ะ ถัดมานะคะเป็นเรื่องของการจัดส่ง ข้อเสนอแนะนโยบายของเราคือเปิดสิทธิ์ให้ผู้ผลิตทุกรายเข้าสู่ระบบสายส่งนะคะ สำหรับประเทศไทยในระบบตลาดไฟฟ้าแบบเสรีนั้นผู้ผลิตไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีการสร้างสายส่งไฟฟ้าเพิ่มนะคะเนื่องจากว่าภาครัฐได้มีการลงทุนในระบบสายส่งไฟฟ้าที่มีคุณภาพและกำลังเพียงพอ เพียงแต่ว่าภาครัฐค่ะต้องพิจารณาให้มีการคิดค่าบริการเชื่อมต่อระบบสายส่งอย่างเป็นธรรมที่เราเรียกว่า Wheeling Charge นะคะ นอกจากการเปิดสิทธิ์ให้เอกชนเชื่อมต่อระบบสายส่งโดยมีการคิดค่าบริการแล้วนั้นภาครัฐค่ะควรพิจารณาในการพัฒนาระบบการจัดส่งไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นมีการจัดตั้งศูนย์ Demand Response นะคะเพื่อช่วยในการวางแผนส่งสัญญาณให้ผู้ผลิตไฟฟ้าปรับปริมาณการผลิตไฟฟ้าเพื่อตอบสนองความต้องการใช้ของประชาชนในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาระบบการกักเก็บพลังงานภายในสถานีไฟฟ้านะคะเพื่อลดความผันผวนของไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดค่ะ สุดท้ายค่ะ ในเรื่องของการจำหน่าย ข้อเสนอแนะนโยบายของเราคือขายไฟให้ประชาชนด้วยราคาที่เป็นธรรมนะคะ ในระบบตลาดไฟฟ้าเสรีการที่เราเปิดโอกาสให้มีผู้ผลิตไฟฟ้าหลายรายเข้ามาในตลาดนะคะจะทำให้ผู้ผลิตไฟฟ้าเหล่านั้นค่ะแข่งกันเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าและลดต้นทุน ทำให้ตามหลักการแล้วนะคะค่าไฟในระบบตลาดไฟฟ้าเสรีจะเป็นไปตามกลไกตลาดและถูกกว่าระบบปัจจุบันของเรา แต่อย่างไรก็ตามค่ะจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะว่าสำหรับประเทศไทยนั้นในระยะสั้นเรายังคงต้องพึ่งโรงไฟฟ้าก๊าซในการสนับสนุนเสถียรภาพความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ซึ่งโรงไฟฟ้าเหล่านี้นะคะมีต้นทุนในการก่อสร้าง ต้นทุนในการบำรุงรักษา โดยที่ผู้ใช้ไฟฟ้าทุกคนควรร่วมกันรับผิดชอบในต้นทุนนี้ ดังนั้นค่ะภาครัฐนะคะควรพิจารณาที่จะมีการออกกฎเกณฑ์ออกนโยบายว่าผู้ซื้อไฟฟ้าทุกราย ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบการซื้อขายไฟฟ้าแบบใดนะคะควรร่วมกันรับผิดชอบในต้นทุนค่าความมั่นคงนี้ด้วย ซึ่งอาจจะถูกแพงแตกต่างกันตามประเภทของกิจการหรือกำลังไฟฟ้าที่ต้องการนะคะ ทำให้ในระยะสั้น ค่าไฟของประเทศไทยในระบบตลาดไฟฟ้าเสรีอาจจะไม่ถูกกว่าระบบปัจจุบันมากนัก แต่ในระยะยาวค่ะเราคาดการณ์ว่าเมื่อเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานเข้ามามีบทบาทมากขึ้น และบทบาทของโรงไฟฟ้าก๊าซที่ใช้ในการเสริมเสถียรภาพความมั่นคงของระบบไฟฟ้านั้นน้อยลง ก็จะทำให้ค่าไฟในระบบตลาดไฟฟ้าเสรีเป็นไปตามกลไกตลาดที่ถูกกว่าระบบปัจจุบันของเราได้อย่างชัดเจนนะคะ ขอกล่าวโดยสรุปค่ะว่าการปฏิรูประบบไฟฟ้าแบบเสรีนะคะ โดยเน้นที่การเปิดแข่งขันการผลิต การเปิดให้ผู้ผลิตทุกรายเข้าสู่สายส่งและขายไฟให้ประชาชนด้วยราคาที่เป็นธรรม จะช่วยให้ภาคไฟฟ้าค่ะ สามารถเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยเป้าหมายไฟฟ้าราคาถูกและเป็นธรรม และจะช่วยสนับสนุนให้ประเทศเข้าสู่เป้าหมาย carbon neutrality ภายในปี 2050 ได้ และจะทำให้ประเทศไทยค่ะ สามารถเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณมากๆค่ะ